มิลินทปัญหา ฉบับวัดท่าซุง ตอนที่ 33 ในตอนที่แล้ว พระเจ้ามิลินท์ได้ถามปัญหา เรื่องคติการะอุบาสก ซึ่งเป็นช่างหม้อ เรือนของเขาไม่มีหลังคา แต่ฝนตกลงมาไม่รั่วไม่เปียก และพระคันธกุฎีของพระพุทธกัสสปะฝนรั่ว ข้อความใดถูก ข้อความใดผิด เราก็มาฟังคำตอบกันค่ะ พระนาคเสนตอบว่า ขอถวายพระพร คำทั้งสองนั้นถูกทั้งนั้น แต่ว่าคติการะช่างหม้อ เป็นคนมีศีลมีธรรมอันดี ได้สร้างสมบุญกุศลไว้มากแล้ว ได้เลี้ยงมารดาบิดาผู้ชราตาบอดอยู่ เวลาที่เขาไม่อยู่ได้มีคนไปรื้อเอาหญ้าที่มุงหลังคาเรือนของเขา ไปมุงพระคันธกุฎีของพระพุทธเจ้าเสีย เวลาเขากลับมารู้เข้า เขาก็เกิดปีติโสมนัสเต็มที่ ว่าเป็นอันว่าเราได้สละหลังคา ถวายแด่พระพุทธเจ้า ผู้ประเสริฐสูงสุดในโลกแล้ว เขาจึงได้รับผลเห็นทันตาอย่างนั้น องค์สมเด็จพระทรงทันย่อมไม่ทรงหวั่นไหว ด้วยอาการแปลกเพียงเท่านั้น เหมือนกับพระยาเขาสิเนรุราช อันไม่หวั่นไหว ด้วยลมใหญ่อันพัดมาตั้งแสนแสนฉะนั้น หรือเหมือนกับมหาสมุทร อันไม่รู้จักเต็ม ไม่รู้จักพร่อง ไม่รู้จักเปลี่ยนแปลง ด้วยน้ำที่ไหลไปจากคงคาใหญ่ๆ ตั้งหลายหมื่นหลายแสนสายฉะนั้น การที่พระคันธกุฎีรั่วนั้น ย่อมเป็นด้วยทรงพระมหากรุณาแก่มหาชน คือองค์สมเด็จพระทศพลเจ้าทั้งหลาย ย่อมเล็งเห็นประโยชน์สองประการ จึงไม่ทรงรับปัจจัยที่ทรงเนรมิตขึ้นเอง ด้วยทรงเห็นว่าเทพยดามนุษย์ทั้งหลาย ได้ถวายปัจจัยแด่พระพุทธเจ้า ด้วยความเลื่อมใส ว่าเป็นผู้ควรแก่การถวายอย่างเลิศแล้ว ก็พ้นจากทุกขติทั้งปวง อีกประการหนึ่ง ทรงเห็นว่า อย่าให้คนอื่นๆติเตียนได้ ว่าพระพุทธเจ้าทรงต้องการสิ่งใด ก็ทรงเนรมิตเอาเอง ดังนี้ ถ้าพระอินทร์หรือพระพรหมจะทำให้พระคันธกุฎีของพระพุทธเจ้าไม่รั่ว หรือถ้าหากพระพุทธเจ้าทรงทำเอง ก็จะมีผู้ติเตียนได้ว่า พระพุทธเจ้าทรงทำสิ่งอันเป็นหน้าที่ของสัตว์โลกทั่วไป หาสมควรแก่พระองค์ไม่ พระตถาคตเจ้าทั้งหลายย่อมไม่ทรงขอวัตถุสิ่งของใดๆ ถึงไม่มีก็ไม่ทรงขอ จึงมีเทพยดามนุษย์สรรเสริญทั่วไป ขอถวายพระพร พระเจ้ามิลินตรัสว่า สาธุพระนาคเสน ข้อนี้ถูกต้องดีแล้ว คำอธิบาย ขอนำเนื้อความในคติการสูตรมาให้ทราบโดยย่อว่า สมเด็จพระบรมศาสดาทรงปรารภนายช่างหม้อ ชื่อว่าคติการะ ผู้เป็นอุปถากที่เลิศของพระพุทธกัสสปะ ได้ชวนโชติปาลมานพผู้เป็นสหายรัก ไปเฝ้าสมเด็จพระพุทธกัสสปะถึงสามครั้ง มานพก็ตอบปฏิเสธว่าจะมีประโยชน์อะไรที่จะเห็นสมณะศีรษะโล้นผู้นั้น ต่อมาปฏิการะช่างหม้อได้ออกอุบาย จนสามารถนำเพื่อนไปฟังธรรมได้ ครั้งนั้นสมเด็จพระพุทธกัสสปะได้ทรงแสดงธรรมว่า ดูก่อนโชติปาละ เราได้บำเพ็ญบารมีสิบประการให้เต็มเปี่ยมแล้ว จึงได้ตรัสรู้พระสัพพัญญุตญาณ และมีภิกษุเป็นบริวารสองหมื่นองค์ฉันใด เธอได้บำเพ็ญบารมีสิบประการให้เต็ม ก็จักได้ตรัสรู้พระสัพพัญญุตญาณ แล้วจักมีหมู่สมณะเป็นบริวารฉันนั้น อันผู้เช่นเธอหาสมควรอยู่ด้วยความประมาทไม่ โชติปาลมานพได้ฟังดังนั้น จึงเกิดความเลื่อมใส และได้ออกบวชในกาลต่อมา ดังนี้ปัญหาที่เจ็ด ถามถึงความเป็นพระราชาของพระพุทธเจ้า พระเจ้ามิลินตรัสถามต่อไปว่า ข้าแต่พระนาคเสน สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราเป็นพราหมณ์ เป็นผู้ควรแก่การขอ แต่ตรัสไว้อีกว่า ดูก่อนเสลพราหมณ์ เราเป็นพระราชา ดังนี้ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ถ้าคำที่ว่าเราเป็นพราหมณ์นั้นถูก คำที่ว่าเราเป็นพระราชาก็ผิด ถ้าคำที่ว่าเราเป็นพระราชาถูก คำที่ว่าเราเป็นพราหมณ์ก็ผิด เพราะเหตุว่าในชาติชาติเดียวจะมีสองวรรณะ คือเป็นทั้งกษัตริย์ทั้งพราหมณ์ไม่ได้ ปัญหานี้ก็เป็นอุภโตโกติ โปรดแก้ไขด้วยพระนาคเสนตอบว่า ขอถวายพระพร ถูกทั้งสองอย่าง คือเหตุที่ให้เป็นพราหมณ์ก็มี เหตุที่ให้เป็นพระราชาก็มี ข้าแต่พระนาคเสน เหตุอะไรทำให้เป็นพราหมณ์ เหตุอะไรทำให้เป็นพระราชา ขอถวายพระพร เหตุที่พระพุทธเจ้าทรงละบาปอกุศลทั้งสิ้นนั่นแหละทำให้เป็นพราหมณ์ ธรรมดาผู้ชื่อว่าพราหมณ์ ย่อมล่วงพ้นความสงสัยทั้งสิ้นด้วยตนเอง อีกอย่างหนึ่ง ธรรมดาพราหมณ์ย่อมพ้นจากภพคติกำเนิดทั้งสิ้น พ้นจากมลทินทั้งสิ้น ไม่มีใครเสมอเหมือน เป็นผู้มากไปด้วยคุณธรรมอันประเสริฐ เป็นผู้ทรงไว้ซึ่งการเรียนการสอน การขวนขวาย การทรมานตน สำรวมตน มีนิยมเป็นกำหนดการ เป็นผู้รักษาไว้ซึ่งคำสอน และประเพณีอันดีทั้งปวง เป็นผู้อยู่ด้วยฌาน เป็นผู้ทรงทราบซึ่งความเป็นไป ในภพน้อยภพใหญ่ และคติทั้งปวง เป็นผู้ที่ได้พระนามขึ้นเองว่าเป็นพราหมณ์ พร้อมกับเวลาที่ได้สำเร็จพระสัพพัญญุตญาณ ภายใต้ไม้ศรีมหาโพธิ์ ข้อที่ได้พระนามว่าเป็นพระราชานั้น เพราะธรรมดาพระราชาย่อมสั่งสอนนรชนในอาณาเขตของตน พระพุทธเจ้าก็ทรงสั่งสอนสัตว์โลกทั้งสิ้น ธรรมดาพระราชาย่อมครอบงำมนุษย์ทั้งหลาย ทำให้หมู่ญาติรื่นเริง ทำให้หมู่ศัตรูทุกโศก ทรงยกเศวตฉัตรอันขาวสะอาด ปราศจากมลทิน มีซี่ไม่ต่ำกว่าร้อย มีคันไม้แก่นแน่นหนา นำมาซึ่งพระเกียรติยศ และสิริอันใหญ่ฉันใด พระพุทธเจ้าก็ทรงยกเศวตฉัตรอันบริสุทธิ์ คือวิมุตติ มรรค ผล นิพพาน แล้วทรงทำหมู่เสนามารที่ปฏิบัติผิด ให้เศร้าโศก ทรงทำเทพยดามนุษย์ที่ปฏิบัติถูกให้รื่นเริง ทรงยกเศวตฉัตรอันมีซี่คือพระปรีชาญาณอันประเสริฐ มีคันไม้แก่นแน่นหนาแข็งแรง คือพระขันติ อันนำมาซึ่งยศและสิริอันใหญ่ ในหมื่นโลกธาตุฉันนั้น ธรรมดาพระราชาย่อมเป็นที่กราบไหว้ของประชาชนผู้พบเห็นฉันใด พระพุทธเจ้าควรเป็นที่กราบไหว้ของเทพยดามนุษย์ทั้งหลายฉันนั้น ธรรมดาพระราชาย่อมทรงโปรดปรานแก่ผู้ทำถูกฉันใด พระพุทธเจ้าก็ทรงโปรดปรานผู้ปฏิบัติถูกฉันนั้น ธรรมดาพระราชาย่อมทรงเคารพนับถือโบราณพระราชประเพณี ดำรงราชสกุลวงศ์ไว้ให้ยั่งยืนฉันใด พระพุทธเจ้าก็ทรงเคารพนับถือ ซึ่งพระพุทธประเพณีของพระพุทธเจ้าทั้งหลายในปางก่อนไว้ให้ดีฉันนั้น ด้วยเหตุนี้แหละมหาบพิตร สมเด็จพระธรรมสามิตรจึงได้พระนามว่าเป็นพระราชาด้วยพระคุณธรรมของพระองค์เอง เหตุที่จะให้พระตถาคตเจ้าได้พระนามว่าเป็นพราหมณ์และเป็นพระราชานั้นมีอยู่มาก ถึงจะพรรณนาไปตลอดกัปก็ไม่รู้จักสิ้น ไม่จำเป็นอะไรที่จะพูดให้มากเกินไป เชิญรับไว้เพียงย่อๆเท่านี้เถิด ขอถวายพระพร พระเจ้ามิลินตรัสว่า สาธุพระนาคเสน ท่านแก้ปัญหาข้อนี้ถูกต้องดีแล้ว ปัญหาที่แปด ถามถึงเหตุที่ไม่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นพร้อมกันสองพระองค์ พระเจ้ามิลินตรัสถามว่า ข้าแต่พระนาคเสน สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่เกิดพร้อมกันในโลกธาตุอันเดียว ก็พระตถาคตเจ้าทั้งปวง เมื่อจะทรงแสดงธรรม ก็ทรงแสดงโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ด อริยสัจสี่ เมื่อจะให้ศึกษาก็ให้ศึกษาในไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญา เมื่อจะทรงพร่ำสอน ก็ทรงพร่ำสอนในอัปปมาทปฏิบัติ การเป็นผู้ไม่ประมาทเหมือนกันทั้งนั้น แต่เหตุไรจึงไม่เกิดพร้อมกันสององค์ โยมเห็นว่าถ้ามีพระพุทธเจ้าเกิดพร้อมกันหลายองค์ จะทำให้เกิดประโยชน์สุขแก่โลกมากยิ่งขึ้น แต่เหตุไรจึงเกิดพร้อมกันสององค์ไม่ได้ โยมสงสัย พระนาคเสนตอบว่า ขอถวายพระพร หมื่นโลกธาตุนี้ทรงไว้ได้เพียงพระคุณธรรมของพระพุทธเจ้า คราวละพระองค์เดียวเท่านั้น ถ้ามีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นพร้อมกันถึงสองพระองค์ หมื่นโลกธาตุนี้ก็จะทรงอยู่ไม่ไหว จักถล่มทลายไป เรือที่พอนั่งคนเดียวได้ เมื่อมีผู้มานั่งสองคน เรือนั้นจะทรงอยู่ได้หรือไม่ ไม่ได้พระผู้เป็นเจ้า เรือนั้นต้องจม ข้อนี้ก็มีอุปมาฉันนั้นแหละ มหาบพิตร อีกประการหนึ่ง บุรุษกินข้าวอิ่มแล้ว มีผู้ให้กินข้าวอีกเท่านั้นลงไป บุรุษนั้นจะเป็นสุขหรือไม่ ไม่เป็นสุขพระผู้เป็นเจ้า ถ้าเขาขืนกินลงไปให้มากอีกเท่านั้น เขาก็ต้องตาย ข้อนี้ก็ฉันนั้นแหละมหาบพิตร อีกอย่างหนึ่ง มีเกวียนอยู่สองเล่ม บรรทุกเต็มไปด้วยรัตนะเหมือนกัน แต่เมื่อมีผู้มาขนเอารัตนะจากเกวียนอีกเล่มหนึ่ง ขึ้นไปบรรทุกรวมเกวียนเล่มเดียวกัน เกวียนเล่มนั้นจะทรงไหวไหม ไม่ไหวพระผู้เป็นเจ้า เกวียนเล่มนั้นดุมต้องแตก กำต้องหัก กงต้องทรุดลง เพลาต้องหัก เพราะหนักเกินไป ข้อนี้ก็ฉันนั้นแหละมหาบพิตร แต่ขอให้พระองค์ทรงสดับเหตุอื่นต่อไปอีก คือถ้ามีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดขึ้นพร้อมกัน สองพระองค์ ความวิวาทของพุทธบริษัทก็จักมีขึ้น คือต่างฝ่ายก็จะยกย่องพระพุทธเจ้าของตน เปรียบเหมือนบริวารของอำมาตย์ผู้ใหญ่สองคน ซึ่งต่างฝ่ายต่างก็ยกย่องนายของตนฉะนั้น อันหนึ่ง ถ้ามีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นพร้อมกันถึงสองพระองค์ คำว่า อัคโคพุทโธ พระพุทธเจ้าเป็นอัครบุคคลนั้น คำนี้มิผิดไปหรือ เชษโถพุทโธ พระพุทธเจ้าเป็นผู้เจริญที่สุดก็จะผิด วิสิทโธพุทโธ พระพุทธเจ้าประเสริฐกว่าเทพยดามนุษย์นั้นก็ผิด อุตโมพุทโธ พระพุทธเจ้าเป็นผู้อุดมก็จะผิดไปสิ้น ดังนี้เป็นต้น อีกประการหนึ่ง ธรรมดามีอยู่ว่า ในแผ่นดินใหญ่แผ่นดินใหญ่หนึ่ง ก็มีสาครใหญ่เพียงหนึ่ง เขาสิเนรุราชเพียงหนึ่ง อากาศเพียงหนึ่ง ท้าวสักกะเพียงหนึ่ง มารเพียงหนึ่ง มหาพรหมเพียงหนึ่งเท่านั้น ด้วยเหตุเหล่านี้แหละ จึงไม่มีพระพุทธเจ้าเกิดพร้อมกันถึงสองพระองค์ ขอถวายพระพร พระเจ้ามิลินตรัสว่า ข้าแต่พระนาคเสน ปัญหาข้อนี้ พระผู้เป็นเจ้าแก้ไขดี ด้วยเหตุการณ์หลายอย่าง โยมขอรับว่าถูกต้องดีทั้งนั้นปัญหาที่เก้า ถามเรื่องสัมมาปฏิบัติของคฤหัสถ์และบรรพชิต พระเจ้ามิลินตรัสถามว่า ข้าแต่พระนาคเสน สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า เราสรรเสริญสัมมาปฏิบัติ ทั้งของคฤหัสถ์และบรรพชิต เพราะถ้าคฤหัสถ์และบรรพชิตปฏิบัติชอบ ก็ได้สำเร็จไญยธรรม ธรรมที่พึงรู้อันเป็นกุศล ดังนี้ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ถ้าหากคฤหัสถ์ ผู้เกลือกกลั้วด้วยบุตรภรรยา ผู้ได้นุ่งห่มดี ผู้ได้ตกแต่งร่างกายด้วยดอกไม้ของหอม เครื่องย้อมทา ผู้ยินดีในเงินทอง ผู้ประดับผมด้วยเครื่องประดับมีค่า ได้สำเร็จธรรมที่พึงรู้ได้เหมือนกับบรรพชิต ผู้นุ่งห่มผ้าย้อมฝาด อาศัยผู้อื่นเลี้ยงชีพ ทำให้บริบูรณ์ในศีลขันธ์ทั้งสี่ ยึดมั่นในสิกขาบททั้งหลาย ประพฤติธุดงคคุณสิบสามแล้ว คฤหัสถ์และบรรพชิต ก็ไม่เห็นจะแปลกอะไรกัน การบรรพชาทนอดอยาก ก็ไม่เห็นจะมีประโยชน์อันใด สู้เป็นคฤหัสถ์ไม่ได้ ประโยชน์อะไรที่จะทำตัวให้ลำบาก เพราะผู้ทำให้ตัวเป็นสุขก็ได้สุขเหมือนกัน พระนาคเสนตอบว่า ขอถวายพระพร สมเด็จพระชินวรเจ้าได้ตรัสไว้ว่า เราสรรเสริญสัมมาปฏิบัติ ทั้งของคฤหัสถ์และบรรพชิต คฤหัสถ์ก็ตามบรรพชิตก็ตาม เมื่อปฏิบัติชอบแล้วก็ได้สำเร็จธรรมที่พึงรู้ทั้งนั้น ข้อนี้ทรงมุ่งการปฏิบัติชอบเป็นใหญ่ เพราะถึงเป็นบรรพชิต ถ้าไม่ปฏิบัติชอบ ก็ห่างไกลจากคุณวิเศษ ไม่ต้องพูดถึงคฤหัสถ์ ถึงจะเป็นคฤหัสถ์ก็ตาม ถ้าปฏิบัติชอบก็สำเร็จธรรมที่พึงรู้ได้ เหมือนกับบรรพชิต ก็แต่ว่าบรรพชิตเป็นใหญ่แห่งสามัญญผล คือผลของความเป็นสมณะ เพราะการบรรพชาเป็นของมีคุณมาก มีคุณเป็นอเนก มีคุณหาประมาณมิได้ ไม่อาจปริมาณคุณของบรรพชาได้ เหมือนกับแก้วมณีโชติของพระเจ้าจักรพรรดิ ที่ไม่มีใครอาจตีราคาได้ หรือเหมือนกับลูกคลื่นในมหาสมุทร ซึ่งไม่มีใครประมาณได้ฉะนั้น สิ่งที่ควรทำทุกสิ่ง บรรพชิตย่อมทำสำเร็จได้เร็วไม่ชักช้า คือบรรพชิตเป็นผู้มักน้อย ผู้สันโดษ ผู้เงียบสงัด ผู้ไม่คลุกคลี ผู้มีความเพียรแรงกล้า ผู้ไม่มีห่วงใย ผู้มีศีลบริสุทธิ์ ผู้มีอาจาระ ความประพฤติขัดเกลาแล้ว ฉลาดในการปฏิบัติธุดงค์ ย่อมสำเร็จคุณวิเศษได้เร็ว เหมือนกับลูกศรที่ไม่มีข้อมีปม ที่เหลาเกลี้ยงเกลาดี ที่ตรงดี เวลายิงไปย่อมไปได้รวดเร็วฉันนั้น เป็นอันว่าสิ่งที่ควรทำทั้งสิ้น บรรพชิตทำให้สำเร็จได้เร็วกว่าคฤหัสถ์ ขอถวายพระพร พระเจ้ามิลินตรัสว่า ถูกต้องดีแล้วพระนาคเสน จบวรรคที่หก วรรคที่เจ็ดปัญหาที่หนึ่ง ถามเรื่องพระสึก พระเจ้ามิลินตรัสถามว่า ข้าแต่พระนาคเสน ศาสนาของพระตถาคตเจ้านี้ เป็นของใหญ่ เป็นแก่น เป็นของที่เลือกแล้ว เป็นของดีที่สุด เป็นของประเสริฐไม่มีอะไรเปรียบ เป็นของบริสุทธิ์ เป็นของไม่มีมลทิน เป็นของขาว เป็นของไม่มีโทษ จึงไม่สมควรให้คฤหัสถ์บรรพชา ต่อเมื่อคฤหัสถ์นั้นได้สำเร็จมรรคผลอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่อาจสึกมาได้ จึงควรให้บรรพชา ทั้งนี้เพราะเหตุไร เพราะเหตุว่าปุถุชนบรรพชาในพระพุทธศาสนาอันบริสุทธิ์แล้ว สึกออกมาก็เป็นเหตุให้มีผู้คิดว่า ศาสนาของพระสมณโคดมเป็นศาสนาเปล่า เพราะพวกที่บวชแล้วยังสึกมาได้ โยมเห็นอย่างนี้ โยมจึงว่าไม่สมควรให้คฤหัสถ์ปุถุชนบรรพชา พระนาคเสนตอบว่า ขอถวายพระพร มีสระใหญ่เต็มเปี่ยมด้วยน้ำเย็นใสสะอาดอยู่สระหนึ่ง เมื่อมีผู้ใดผู้หนึ่ง ที่เปื้อนด้วยเหงื่อใครลงไปอาบน้ำในสระนั้นแล้ว ไม่ได้ขัดสีเหงื่อใคร หรือสิ่งที่เศร้าหมอง ได้ขึ้นมาจากสระ จะมีคนติเตียนบุรุษนั้น หรือติเตียนสระนั้นอย่างไร พระเจ้ามิลินตรัสว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า จะมีแต่คนติเตียนบุรุษนั้นว่า ลงไปอาบน้ำในสระแล้วก็กลับขึ้นมา ทั้งร่างกายยังสกปรกอยู่ ไม่มีใครจะติเตียนสระนั้น ว่าไม่ทำให้บุรุษนั้นสะอาด ข้อนี้ก็ฉันนั้นแหละมหาราชะ คือพระตถาคตเจ้าได้ทรงสร้างสระอันประเสริฐ คือพระสัทธรรม เต็มด้วยน้ำใสสะอาด คือวิมุตติอันประเสริฐไว้อีก พวกที่เศร้าหมองด้วยกิเลสก็คิดว่า พระพุทธเจ้าทั้งหลายลงสรงน้ำในสระ คือพระสัทธรรมนี้แล้ว ก็ล้างกิเลสทั้งปวงได้ แต่ถ้ามีผู้ใดลงอาบน้ำในสระ คือพระธรรมอันประเสริฐ และหวนกลับออกไปทั้งกิเลส ก็จะมีผู้ติเตียนเขาได้ว่า ได้บรรพชาในศาสนาอันประเสริฐแล้ว ก็ยังทำที่พึ่งให้แก่ตนไม่ได้ ยังต้องสึกไป พระศาสนาอันประเสริฐ จะทำผู้ไม่ปฏิบัติตาม ให้บริสุทธิ์เองได้อย่างใด จะโทษพระศาสนาได้อย่างไร อีกอย่างหนึ่ง สมมุติว่ามีบุรุษคนหนึ่งกำลังป่วยหนัก ได้เห็นหมอผ่าตัดที่เคยรักษาคนไข้หายมามากแล้ว เป็นผู้รอบรู้ในเรื่องความเกิดแห่งโรค แต่ไม่ให้หมอนั้นรักษา ได้กลับไปทั้งที่ยังเจ็บไข้อยู่ มหาชนจะติเตียนคนป่วยหรือติเตียนหมอ พระเจ้ามิลินตรัสว่า อ๋อ ต้องติเตียนคนป่วย ไม่มีใครจะติเตียนหมอเป็นแน่พระผู้เป็นเจ้า ข้อนี้ก็ฉันนั้นแหละมหาบพิตร คือพระตถาคตเจ้าได้ทรงจัดยาอมฤต อันสามารถระงับโรคคือกิเลสทั้งสิ้นไว้ในพระอบ อันได้แก่พระพุทธศาสนาไว้แล้ว พวกที่รู้ตัวว่าถูกโรคภัย คือกิเลสบีบคั้น ก็ได้ดื่มยาอมฤตของพระพุทธเจ้า แล้วก็หายจากโรคคือกิเลสทั้งสิ้น ส่วนผู้ที่ไม่ดื่มยาอมฤต ได้กลับสึกไปทั้งกิเลส ก็จะได้รับคำติเตียน ว่าได้บวชในพระพุทธศาสนาแล้ว ทำที่พึ่งให้แก่ตัวไม่ได้ ได้หมุนเวียนมาเพื่อความเป็นคนเลวอีก พระพุทธศาสนาจักทำให้ผู้ไม่ปฏิบัติตาม ให้บริสุทธิ์เองได้อย่างไร โทษอะไรจะมีแก่พระพุทธศาสนา อีกประการหนึ่ง บุรุษที่หิวข้าว ไปถึงที่เขาเลี้ยงข้าวแล้ว ไม่กินข้าว ได้กลับไปทั้งความหิว คนจะติเตียนบุรุษที่หิวนั้น หรือว่าจะติเตียนข้าวล่ะ มหาบพิตร ต้องติเตียนบุรุษนั้นสิผู้เป็นเจ้า ข้อนี้ก็ฉันนั้น มหาบพิตร คือพระพุทธเจ้าได้ทรงจัดข้าว อันได้แก่กายคตาสติ อันมีรสอร่อยยิ่ง อันเป็นของเยี่ยม เป็นของประเสริฐ เป็นของสงบ เป็นของเยือกเย็น เป็นของประณีต เป็นของอันไม่รู้จักตาย ไว้ในพระอบ คือพระพุทธศาสนาแล้ว พวกใดมีความหิว คือมีกิเลสครอบงำ มีใจเร่าร้อนด้วยตัณหา บริโภคข้าวอันนี้แล้ว ก็กำจัดตัณหาทั้งปวง ในกามภพ รูปภพ อรูปภพเสียได้ ส่วนผู้ที่ไม่กินข้าวนี้ กลับไปทั้งความหิวด้วยตัณหา ก็จะมีแต่ผู้ติเตียนเขา ไม่มีผู้ติเตียนพระพุทธศาสนา ขอถวายพระพร ถ้าพระพุทธเจ้าให้คฤหัสถ์ผู้ได้สำเร็จผลอย่างใดอย่างหนึ่งเสียก่อนแล้ว จึงโปรดให้บรรพชา การบรรพชานี้จะชื่อว่าเป็นไปเพื่อละกิเลส เพื่ออบรมความบริสุทธิ์ได้อย่างไร สิ่งที่ควรทำในบรรพชาก็ไม่มี สมมุติว่ามีบุรุษคนหนึ่ง ได้ลงทุนให้คนขุดสระไว้ แล้วประกาศว่า พวกที่มีร่างกายเศร้าหมอง อย่ามาลงอาบน้ำที่สระนี้เป็นอันขาด ให้ลงอาบได้แต่ผู้มีกายไม่เศร้าหมองเท่านั้น อย่างนี้จะสมควรหรือไม่ ไม่สมควรพระผู้เป็นเจ้า เพราะเขาได้สร้างสระน้ำไว้ ก็เพื่อต้องการให้คนที่มีร่างกายเศร้าหมองได้อาบ นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไร ข้อนี้ก็ฉันนั้นแหละมหาบพิตร ถ้าพระพุทธเจ้าจะโปรดให้บรรพชา เฉพาะคฤหัสถ์ผู้ได้สำเร็จมรรคผลอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว สิ่งที่เขาควรทำในการบรรพชา เขาก็ได้ทำแล้ว เขาจะต้องการอะไรกับบรรพชา ขอถวายพระพร อีกอย่างหนึ่ง สมมุติว่ามีหมอยาวิเศษคนหนึ่ง ทำยาไว้แล้ว เขาควรประกาศว่า ผู้ที่เจ็บไข้อย่ามาหาข้าพเจ้า ให้มาแต่ผู้ไม่เจ็บไข้เท่านั้น อย่างนี้หรือจึงจะสมควร ไม่ใช่อย่างนั้นพระผู้เป็นเจ้า เพราะยาของเขาเป็นของสำหรับรักษาโรค คนไม่มีโรคก็ไม่จำเป็นที่เขาจะต้องรักษา ข้อนี้ก็ฉันนั้นแหละมหาบพิตร คือถ้าพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ว่า ให้บรรพชาเฉพาะคฤหัสถ์ที่ได้มรรคผลแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องบรรพชา เพราะสิ่งที่ควรทำในบรรพชาก็ได้ทำแล้วคำถามคำตอบของปัญหาข้อนี้ยังไม่จบนะคะ คุณผู้ฟังติดตามได้ในตอนหน้าค่ะ วันนี้ดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ